ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณในช่วงนี้นะ เป็นคลิป random นะคะ เปิดไพ่แค่กองเดียวนะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวขอดู energy หรือว่าพลังงานของตัวคุณกันก่อนนะคะ เป็นอะไรยังไงกันบ้างคะ energy ของคุณในช่วงนี้นะคะ ค่อนข้างคิดเยอะนะ ค่อนข้างคิดเยอะ อาจจะมีวางแผนเกี่ยวกับเรื่องการหารายได้เพิ่มนะคะ หรือว่าการทำธุรกิจอะไรต่างๆนานา แต่ว่าค่อนข้างที่จะคิดเยอะนะคะ ค่อนข้างเครียดนะคะในช่วงนี้ คิดหลายอย่าง แต่ไม่รู้ว่าควรจะจะทำอะไรก่อนดี ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาค่ะ เดี๋ยวคิด เดี๋ยวอยากทำ เดี๋ยวไม่อยากทำ เดี๋ยวอยากทำนู่น เดี๋ยวอยากทำนี่ ค่อนข้างสับสนค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องแบบว่ามีสติอยู่กับตัวเองเยอะๆเนาะ อยากทำอะไรนะคะ คิดทบทวนดูให้ดีๆว่าสิ่งไหนมันคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆ หรือว่าสิ่งไหนเราไม่ต้องการ อันนี้อาจจะต้องทบทวนตัวเอง หรือว่านั่งนั่งตกตะกอนกับตัวเองให้เยอะๆนะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คืออาจจะต้องจัดการเรียงลำดับความสำคัญนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ว่าณตอนนี้อะไรสำคัญอะไรไม่สำคัญ อันไหนจำเป็นกับสำคัญมันต่างกันยังไงนะคะ แล้วก็จัดเรียงเวลาของตัวเองได้แล้วนะคะ จัด priority อะไรต่างๆได้แล้ว ลำดับความสำคัญได้แล้วเนี่ย พาตัวเองออกมาค่ะ พาตัวเองออกมาเจอกับอะไรใหม่ๆ พาตัวเองออกมาเจอกับในเรื่องของการเดินทาง พาตัวเองมาเจอกับอะไรใหม่ๆ อย่างเราอยากเรียนรู้เรื่องอะไร เราก็เอาตัวเองอะออกมาจาก safe zone เพื่อที่จะมาได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ มันก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมันสามารถก้าวหน้าไปอีกได้นะคะ